สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Global Money โดย Mei นะคะ Blackbox สี่จุดศูนย์ โลกการเงินการเงินโลกวันนี้เขาคิดเขาทำอะไรกันอยู่นะคะ สำหรับวันนี้เมย์จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับ คิว อี นะคะ นโยบายที่เวลาที่เราได้ยินคำว่า คิว อี เนี่ย ทุกคนก็จะเรียกนโยบายนี้ว่าเป็นนโยบายพิมพ์เงินนะคะ ทำโดยใครบ้าง ทำโดยธนาคารกลางของสหรัฐ ทำโดยธนาคารกลางของเอ่อยุโรปนะคะ ทำโดยธนาคารกลางของญี่ปุ่นนะคะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆ Central Bank เนอะ ก็มี Central Bank อื่นๆ บางคนก็มีทำกันบ้าง แต่ว่าไม่ได้ทำหนักเท่ากับ สาม ที่นี้นะคะ ธนาคารกลางที่ทำ คิว อี หนักที่สุดนะคะ มีอยู่ สาม ที่อเมริกา ยุโรป แล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาคุยกันถึง เจาะลึกนะคะ วันนี้จะคุยแบบเจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องของ คิว อี ว่าการทำ คิว อี เนี่ยมันส่งผลอะไรกับตลาดบ้างนะคะ แล้วที่เราเรียกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายพิมพ์เงิน มัน เกี่ยวข้องกับการเกิดขึ้นของเงินจริงๆแค่ไหนบน Real Sector วันนี้มาคุยกันค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ก็ คิว อี นะคะ โดยหลักๆแล้วเนี่ยคำว่า คิว อี ความหมายเลยเนี่ยสิ่งที่เขาทำกันนะคะ ก็คือการที่ธนาคารกลางนะคะ บอกว่าวันนี้เขาจะเข้าไปในตลาดเพื่อทำการซื้อทรัพย์สินอะไรบางอย่างในตลาดแล้วก็เข้ามาถือเอาไว้ โดยที่อะไรคะ ธนาคารกลางก็เอาเงินสดเข้าไปให้ตลาดนะคะ อันนี้เป็นที่มาที่ทำไมทุกๆคนเรียกว่านโยบายนี้เป็นนโยบายพิมพ์เงินนะคะ ซึ่งทรัพย์สินหลักๆที่ธนาคารกลางมักจะซื้อเป็นทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำนะคะ อย่างเช่นธนา เอ่อ อย่างเช่นพันธบัตรรัฐบาลเป็นต้นนะคะ ซึ่งถ้าเป็นเคสของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือว่าซื้อพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวนะคะ บวกกับอะไร บวกกับ เอ็ม บี เอส หรือว่าพันธบัตรสินเชื่อบ้านนั่นเองนะคะ นโยบายนี้เริ่มต้นทำจริงๆต้องบอกว่าญี่ปุ่นทำมาก่อนนะคะ ทำมาก่อนอเมริกาอีก สหรัฐอเมริกาเนี่ยเริ่มทำตอนช่วงปี สองพัน เอ่อ สองพันแปด เนอะ ตอนช่วงของ Hamburger Crisis นะคะ ช่วงนั้นตอนที่ธนาคารกลางก็เข้ามาแทรกแซงเพื่อช่วยเหลือเศรษฐกิจ นะคะ ก็เริ่มทำนโยบาย คิว อี หรือที่เรียกว่าพิมพ์เงิน โดยการซื้อพันธบัตรรัฐบาลบวกนะคะ บวก เอ็ม บี เอส หรือเอ่อพันธบัตรสินเชื่อบ้านที่ในช่วงของ Hamburger Crisis ตอนนั้นเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องของพันธบัตรสินเชื่อบ้านนะคะ ที่ราคาตกลงกระทันหัน แล้วก็มีแต่คนเทขายนะคะ ธนาคารกลางก็เลยบอกว่าในเมื่อเทขายมากขนาดนี้ธนาคารกลางเข้าไปซื้อแล้วกันนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของนโยบาย คิว อี ในช่วงเวลานั้น แล้วก็เมื่อทำ คิว อี เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นเอ่อหลังจากที่เฟดเนี่ยหรือว่าธนาคารกลางสหรัฐเข้าไปถือเอ่อพันธบัตรนะคะ ก็คืออะไร ก็คือว่าแทนที่พันธบัตรเนี่ยที่ปกติแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลก็ดี หรือว่าเป็นเอ่อ เอ็ม บี เอส ซึ่งเป็นพันธบัตรสินเชื่อบ้านก็ดี ก่อนหน้าที่จะมีนโยบาย คิว อี เนี่ย คนที่ถือนะคะ ก็จะเป็นเอ่อสถาบันทางการเงินนะคะ เป็น pension fund เป็นธนาคารที่เป็น commercial bank อะไรอย่างนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยพอเอ่อธนาคารกลางเข้าไปถือ ทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้แทน ก็ก็คือเข้าไปซื้อนั่นแหละเนาะ เข้าไปในตลาดเพื่อซื้อเอาทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้เข้ามา เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการที่เอาทรัพย์สินต่างๆเหล่านี้มาวางไว้ที่เฟดแลกกับอะไรคะ แลกกับเงินสดที่ยัดเข้าไปในมือของสถาบันทางการเงินต่างๆ เพราะว่าสถาบันต่างๆเหล่านี้ก็จะต้องเอาพันธบัตรเอามาขายกับเฟดแล้วก็เอาเงินสดไปนะคะ ประเด็นก็คืออะไร ประเด็นก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยสถาบันทางการเงินเขาไม่ชอบถือเงินสดนะคะ ไม่มีใครชอบถือเงินสด สิ่งที่สถาบันชอบก็คือถือทรัพย์สินนะคะ เพื่อให้ได้ผลตอบแทน อะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อธนาคารกลางทำแบบนี้ ก็ทำให้เงินสดเนี่ยไหลเข้าไปในมือของสถาบันเยอะนะคะ รวมถึงธนาคารด้วยนะ ก็เยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือถ้าในเคสของ เอ่อ ของ ธนาคารนะคะ ธนาคารพาณิชย์เนี่ย สิ่งที่เขาทำก็คือว่าเงินที่ไหลเข้ามาเนี่ย เขาเอากลับไปฝากไว้ที่เฟด นะคะ เอากลับไปฝากไว้ที่เฟด เพราะว่าหลังจากช่วง Hamburger Crisis เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าธนาคารถูกเพ่งเล็ง เพราะตอนนั้นถ้าจำได้นะคะ Lehman Brothers ล้ม Lehman Brothers เป็นธนาคาร นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตอน ตอนนั้นเนี่ยมันมีเอ่อปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของธนาคารเยอะ แล้วก็ถูกเพ่งเล็งมาก ก็เลยเกิดเอ่อเรื่องของฟาก policy maker ที่เข้ามาทำเอ่อ policy ที่เข้ามาดูแลคุ้มครองควบคุมนะคะ ให้มากกว่าเดิม ซึ่งสิ่งนั้นเราเรียกว่ากฎ Basel ทรี นะคะ แล้วก็จากการที่มีกฎเรื่องของ Basel ทรี เนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้ธนาคารเนี่ยเขาก็มีการขยับยากขึ้น มีการทำ leverage ยากขึ้น แล้วก็เขาถูกบังคับให้จะต้องถือ capital ที่มากขึ้นนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าถือเงินทุนเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นในเมื่อเขาถูกบังคับว่าเขาจะต้องถือเงินทุนเพิ่มขึ้นเนี่ย เงินที่เขาได้จากอะไรคะ จากเฟดมาถูกไหม จากการที่ขายพันธบัตรไปให้เฟดแล้วเอาเงินสดกลับมาที่ธนาคารในรูปแบบของ reserve เนี่ย ก็กลับมาถามว่าในเมื่อ ตอนช่วงเวลานั้นเนี่ย หลังจากที่ Hamburger Crisis เกิด เกิดการควบคุมธนาคารเพิ่มมากขึ้น และเฟดเองนะคะ ธนาคารกลางสหรัฐในช่วงเวลานั้นก็ offer นะ offer ธนาคารบอกว่าถ้าธนาคารเอาเงินนะคะ ก็คือเงิน reserve นั่นแหละ ปกติธนาคารพาณิชย์จะมีเอ่อ account อยู่กับธนาคารกลางอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเอ่อเขาจะมีเงินฝากอยู่กับเฟด ถ้าหากว่าธนาคารเอาเงินเนี่ยมาฝากอยู่กับเฟดเนี่ย เฟดบอกว่าเฟดจะให้อัตราดอกเบี้ยกับธนาคาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าหลังจาก Hamburger Crisis นะ หลัง Hamburger Crisis ธนาคารเนี่ยอยากที่จะเอาเงินไว้กับเฟดมากกว่าอยากที่จะเอาเงินกลับเข้ามาปล่อยกู้ในระบบ นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะเห็นได้ว่าเงินที่เป็น reserve ของธนาคารนะคะ หลังจาก Hamburger Crisis เป็นต้นมาเนี่ย มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆ คือ reserve ของธนาคารเยอะมากๆเลย จนถึงปัจจุบันนี้ reserve ของธนาคารก็ยังเยอะอยู่นะคะ อันนี้คือฟากที่เกิดขึ้นกับธนาคาร ฟากที่เกิดขึ้นกับสถาบันทางการเงินที่ในโลกที่มีพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐน้อยลง สิ่งที่เขาทำก็คือว่าในเมื่อเขามีเงินสดมากขึ้น แต่เขาไม่สามารถหาทรัพย์สินที่เอ่อเคยถืออ่ะ คือเขาเคยถือพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ แต่ตอนนี้ไม่มีแล้ว เพราะว่าเฟดเอาไปแทนนะคะ สิ่งที่เขาทำก็คือว่าไปซื้อทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงมากขึ้นนะคะ เพราะว่าทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำกว่านั้นเนี่ยถูกเฟดการันตีไปหมดแล้ว การันตีว่าจะไม่มีใครเทขายแน่นอนเพราะอยู่กับเฟดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสถาบันทางการเงินต่างๆ pension fund หรือใดๆก็ตามคนที่อยู่ในตลาดเนี่ยสามารถที่จะไปหา ซื้อทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นได้ เพราะว่าเฟดการันตี เอ่อ risk premium หรือว่าเขาเรียกว่าการันตีเอ่อความเสี่ยงของทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงต่ำที่สุดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสถาบันเนี่ยสามารถที่จะไปหาทรัพย์สินอื่นๆที่มีความเสี่ยงสูงเพิ่มมากขึ้นได้ เพราะว่าเงินสดที่กลับมาอยู่ในระบบนั้นมันเพิ่มมากขึ้นนะคะ เท่ากับว่าอะไร เท่ากับว่าความเสี่ยงที่อยู่ในตลาดมันน้อยลงไปทันทีเลยนะคะ ทำให้สถาบันสามารถถือทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงได้ สิ่งที่ตามมาคือ risk asset นะคะ ถูก inflate หรือว่าถูกทำให้เฟ้อ ดังนั้นราคา risk asset จะเป็นหุ้นก็ดี จะเป็นใดๆก็ตามนะคะ ก็มีราคาที่ปรับตัวสูงขึ้นตามลำดับ นะคะ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นเนื่องจาก QE นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าหากว่าเรามาพิจารณาดูแล้ว เราจะพบว่าอะไรคะ เราจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ย การทำ QE เนี่ย เงินกลับเข้ามาในระบบเศรษฐกิจก็จริง แต่มันไม่ได้ลงมาที่ real sector นะคะ สิ่งที่เงินมันอยู่ มันอยู่บนตลาด มันอยู่บนเลเวลของตลาดทุนทางนั้นเลยนะคะ มันไม่ได้ลงไปอยู่ในเลเวลของ real sector real sector อาจจะได้รับผลประโยชน์ แต่ว่าผลประโยชน์ที่ real sector ได้รับเป็นเหมือน spill off อะ คือเป็นเหมือนแบบ อะไรบางอย่างที่มันกระเด็นออกมาจากตลาดหุ้น อย่างเช่นราคาหุ้นสูงขึ้น ก็ทำให้คนที่เข้ามาเทรดอยู่ในตลาดหุ้นนั้นได้รับอะไรคะ ได้รับผลดีไปด้วยถูกไหม ได้รับผลดีไปด้วย โดยการที่ได้กำไรจากตลาดหุ้นนะคะ ก็ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยได้รับเงินบน real sector เนอะ ได้ ได้มีเงินที่มากขึ้นเนื่องจากตลาดทุนมันเอ่ออยู่ในสภาวะที่มีความเสี่ยงต่ำและราคาของสินทรัพย์เสี่ยงนั้นเพิ่มสูงขึ้น แต่ว่ายังไงก็ตาม คนที่ไม่ได้อยู่ในตลาดก็จะอะไรคะ ก็จะได้คือได้รับผลดีอะได้รับผลกระทบในในเชิงที่ดีเนี่ยน้อยกว่าคนอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในตลาดได้น้อยกว่า corporate ได้น้อยกว่าบริษัทที่สามารถจะอยู่ในตลาดหุ้นได้ สามารถที่จะออกหุ้นกู้ได้ สามารถจะทำ buy back หุ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ชัดว่าเรื่องของการทำ QE เนี่ยสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นนะคะ เรื่องของเงินเฟ้อหรืออะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าในช่วงที่เฟดมีการทำ QE อี ซี บี มีการทำ QE เอ่อญี่ปุ่นมีการทำ QE เนี่ยไม่มีที่ไหนที่มีเงินเฟ้อเลยนะคะ ไม่มีที่ไหนที่มีเงินเฟ้อเลย สืบเนื่องจากอะไร สืบเนื่องจากหลักๆเลยก็คือเงินที่ถูกสร้างขึ้นไม่ได้กลับเข้าไปอยู่ใน real sector นะคะ ไม่ได้กลับเข้าไปอยู่ใน real sector เพราะอยู่บน level layer ชั้นตลาดทุนหมดเลยนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เอ่อ QE ทำให้เกิดขึ้นและความหมายที่แท้จริงของ QE ว่าส่งผลกระทบอะไรต่อตลาดบ้างนะคะ วันนี้เมย์ก็จะขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เมย์หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เมย์เล่าให้ฟังนะคะ วันนี้เมย์ก็ไปก่อนแล้ว สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ เจอกันอีกครั้งคลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ